สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ วันนี้เรามีนัดตกปลากดกันนะครับกับกัปตันนัทเจ้าพระยานั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับว่าเราจะได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับ มาแล้วนะครับ ปลาตัวแรกของเรานะครับ ไซส์ค่อนข้างตึงมือนะครับตัวนี้
อุ้ยไซส์ดีไซส์ดีไซส์ดี นี่ครับประเดิมตัวแรกครับ
ไซส์สวยๆครับตัวนี้
แก้ว
นี่เราก็ตกกันไปจนหัวค่ำนะครับ ได้มาหลากหลายปลานะครับ ทั้งปลาสายยูปลากด นี่ตัวนี้ก็มาอีกตัวแล้วนะครับ
เหี้ยลอยเลย
นี่ตัวสวยครับ
ไปแล้ว
ตัวไม่ใหญ่ไม่เล็กมากนะครับ นี่แล้วก็มาอีกตัวนะครับ
กล้ามกุ้งมา
แต่ตัวนี้จะไม่ใช่ปลากดนะครับ จะเป็น
กุ้งครับ โอ้ย เอา
นี่ครับน้องๆในเรือ
กุ้งไซโล
ได้เรื่อยๆนะครับ คืนนี้
โอเค
น้ำขึ้นแล้วก็น้ำไหลค่อนข้างแรงนะครับ นี่ก็ไม่มีตัวตกมาเรื่อยๆนะครับ
ค่อย ไปซ้าย
ก็ย้ายหมายไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งแหวกผักตบชวานะครับ นี่นะครับก็รอกันอยู่สักพักหนึ่งนะครับ
งัดขึ้นมางัดขึ้นมาอุ้ยไซส์ดี
นี่น้องข้างๆก็เรียบร้อยครับ
โคตรสวยเลย
ใสสวย
บอกเพื่อนมาด้วยหนูบอกเพื่อนมาด้วย มาแล้ว
นี่มาถึงคิวกัปตันนัทของเรานะครับ
ไต่มาอีกแล้วนะครับ สู้ไต่ไม่ได้เลย6 คันนะครับไต่คันเดียว โอ้โห
นี่ดูไซส์ปลากดเหลืองของเรานะครับ โอ้โห ไซส์สวยๆทุกตัวนะครับ
ตายแล้ว ตายแล้ว
วันนี้ ไม่ค่อยได้ตัวเล็กกันเลยนะครับ นี่เข้ามาอีกตัวนะครับ ไซส์ตึงมือ
ครับ อู้ใช้ดีมากเลยตัวนี้ โอ้อ้วนตับเลย กินอะไรมา
เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันนะครับโอ้โหเยอะอยู่พอสมควรครับ อยู่พักหนึ่งกว่าจะมาได้ นี่ไต่นัดถึงก็ต้องยกมือถือมาถ่ายนะครับ เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าเป็นปลาอะไร
อุ้ย
นี่มาแล้วนะครับ
เจ้า
มาแล้ว
นี่อ้วนปาก
โอ้โหสีสวยนะครับสีเหลืองมาเลย
โอ้โห
แล้วก็เป็นปลากด
โอ้โหโคตรใหญ่เลย
เหลืองนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาตัวนี้ใช้จัมโบ้เลยนะครับได้สวยเลย
รอบ้านอะไรเขาเลิกตก
นี่แล้วก็มาดูผลงานปลารวมของเรานะครับสำหรับคืนนี้ นี่ก็มีปลากดเหลืองปลาสายยูปลาสังขวาสนะครับหลักๆใช้สวยๆนะครับ